السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. ขอความสุขสวัสดีความการุณาปราณีจากเอกองอัลลอฮฺซุบฮานะหูตะอลาจงประสบแด่ท่านที่รักและเคารพยิ่งทุกท่านครับท่านทั้งหลายที่เคารพครับช่วงนี้เป็นช่วงท้ายๆของเรื่องราวที่เรากําลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอิทธิพลของไชตอนซึ่งในช่วงท้ายนี้เรากําลังพูดกันถึงเรื่องวิธีการปกป้องหรือแก้ไขอิทธิพล ของชัยตอนที่จะเข้ามาจู่โจมจุดยืนทางอุดมการของเราได้คุยกันมาก่อนหนะ้นานี้ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการปกป้องชัยตอนให้คลาดแคล้วหรือให้บ้านของเราปลอดชัยตอนให้ตัวของเราปลอดชัยตอนโดยกับการที่เมื่อเข้าไปในบ้านก็ให้เราได้ให้สลามและในตอนที่ออกจากบ้านก็ให้เราได้ขอดุอาจากพระผู้เป็นเจ้าด้วยกับการกล่าวว่าบิสมิลลาฮิตาะกัลตูอัลลอฮ ลาฮาเลาและกลวแตะอิลลาบิลลาฮิลาลีอลอาซีมเราได้พูดกันมาจนกระทั่งถึงเรื่องในตอนที่เราจะเข้าไปในมัสยิดซึ่งก็มีคำขอเพื่อให้รัวตัวเราคลาดแคล้วหรือปลอดชัยตอนสรุปแล้วเวลานี้ศัตรูตัวฉกาดซึ่งเป็นศัตรูของคนทุกคนก็คือชัยตอนเรามีความจําเป็นครับที่จะต้องทำให้บ้านของเราปลอดชัยตอนมัสยิดของเราปลอดชัยตอน ตัวของเราปลอดชัยตอนเราจึงจะมีความสุขเพราะเมื่อใดที่เราเลี้ยงดูมันเราให้โอกาสแก่มันแม้ว่าในเบื้องต,ต้นเราจะเห็นว่ามันคือความสุขที่มันหยิบยื่นให้แก่เราแต่จริงๆแล้วไม่มีชัยตอนตัวไหนไม่ว่าตัวซึ่งมีหน้าเหมือนกับใครคนหนึ่งคนใดซึ่งเป็นสมาชิกภายในครอบครัวของเราหรือชัยตอนตัวที่หน้าเหมือนกันกับเรามันเหล่านี้ ไม่ได้ให้ความสุขอันจีรังและอมะตะแก่เราแน่นอนท่านทั้งหลายครับความจําเป็นที่เราจําเป็นจะต้องร่วมกันรับร,ร,บรู้รับทราบแล้วก็รณรงรงกันตรงนี้ก็คือปกป้องตัวเราปกป้องครอบครัวของเราปกป้องสังคมของเราให้ทุกๆคนปลอดคลาดแคล้วจากชัยตอนได้รับรู้เช่นเดียวกันว่าโดยลําพังเราเราไม่สามารถที่จะปกป้องมันได้เพราะชายตอนนั้นเป็นมักคุรกอดของอัลลอฮ์เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสร้าง ดังนั้นต่อการที่เราจะปกป้องมันได้ให้ตัวเราคลาดแล้วจากแสกตอนเรามีความจําเป็นจะต้องขอดูอาจากพระผู้สร้างมันเพื่อให้พระองค์ได้ทรงยับยั้งมันเหมือนที่ดเคยเล่าให้ฟังว่าสุนัขดุซึ่งบ้านหลังหนึ่งเลี้ยงไว้ในตอนที่เราจะเดินผ่านบ้านนั้นไปสุนัขจะเห่าจะหหนจะกัดจะกระโจนเข้ามาบดขยี้เราเราจะปกป้องมันแค่ไหนก็ดูออกจะเป็นเรื่องยากทีเดียว แต่ถ้าหากว่าเราตะโกนเรียกเจ้าของเพื่อให้เจ้าของได้บอกกับสุนัขว่าอย่าเหา่าอย่าหอนอย่าก,กระจนมาขยำขยี้เราเพียงแค่เจ้าของมันเรียกเจ้าของมันบอกสุนัขนั้นมันจะหยุดทันทีชัยตอนก็เปรียบได้กับสุนัขดังได้กล่าวแล้วในรายการของเราตรงนี้นะครับท่านทั้งหลายครับวิธีการปกป้องชัยตอนอีกอันหนึ่งก่อนที่เราจะก้าวเข้าไปสู่ประเด็นใหม่นี้อยากจะทําความเข้าใจว่าสิ่งซึ่งมันสร้างความทุกข์ ความลำบากให้เกิดขึ้นแก่เราทั้งหมดเหล่านั้นเราเรียกกันว่าชัยตอนท้งนั้นไม่ว่าจะมาในมาสของมนุษย์ซึ่งจะมีหน้าตาเหมือนใครก็ตามหรือจะมาในมาสของจินอัลกุรอานได้กล่าวเอาไว้ว่ามินัลจินนติวันนัสชัยตอนนั้นมาจากจินหรือชัยตอนนั้นจินหรือมนุษย์ซึ่งเร็เวๆนั่นเองหน้าตาท่าทีวุฒิภาวะต่ำเป็นเหตุทาให้ทำให้เราได้เข้าใจว่าคนเหล่านั้น เป็นคนซึ่งที่มีอิทธิพลของชายตอนแฝงอยู่ในตัวเขามากมา,กายกายกองเลยทีเดียวท่านั้งหลายที่เคารพรับสิ่งสารสัตว์ต่างๆสัตว์ร,ร้ายต่างๆที่อัลลอฮ์ได้ทรงสร้างขึ้นเนี่ยถ้าหากว่าเราจะไม่มองกันในเชิงของการวิเคราะห์ให้ลึกซึ้งแล้วเราก็จะไม่พบว่ามันมีประโยชน์อะไรพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานบอกให้เราได้รู้ว่าไม่ว่าอะไรที่พระองค์ทรงสร้างล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทั้งสิ้นง,งูตัวใหญ่ๆซึ่งมีพิษ แมลงปล่องตัวนิดหนึ่งซึ่งมันก็มีพิษถ้าเราจะมองกันดูโดยภาพรวมๆแล้วเราจะพบว่าสัตว์ที่มีพิษนั้นเป็นสัตว์ที่เอลออสสร้างมาไร้ประโยชน์ไม่มีประโยชน์แน่นอนเมื่อมองตรงแง่ของการมีพิษแห่งมันหรือในตัวของมันเราอาจจะไม่มองเห็นเราอาจจะมองไม่เห็นประโยชน์แต่จริงๆแล้วใช่ว่าเราจะมองอะไรก็มองอยู่ตรงจุดเดียวไม่ว่าจะเป็นงูตัวใหญ่ หรือจะเป็นแมลงป่องเราลองดูบทกวีบทหนึ่งที่กล่าวว่าหน้าคีมีพิษเพียงสุวิโยเลยบทรมเดโชเช่มชาพิษน้อยญิงโยโสแมลงป่องชูหางเองอ้าปวดอ้างวิธีนั่นแสดงให้เห็นว่าสัตว์อย่างเช่นงูตัวใหญ่ๆมีพิษมากมายเหลือเกินในขณะเดียวกันเวลามันจะเคลื่อนย้ายหรือจะเลื้อยไปไหนเนี่ยมันท,ทําทีเรากับว่ามันไม่มีพิษมีภัยอะไรทั้งที่มันมีอยู่เต็มมีมากด้วย ในขณะเดียวกันถ้าเราไปดูแมลงป่องพิษน้อยญิงโยโสแมลงป่องแมลงป่องนั้นพิษมันนิดเดียวเพราะตัวมันเล็กแต่ในขณะเดียวกันเวลามันไปไหนนี่มันชูหางโอ้โอวดแสดงว่ามันนี่เป็นสัตว์ที่มีพิษร้ายมากอันนี้เป็นการเปรียบเทียบให้เราได้เห็นว่าคนที่มีความรู้มากมากก็จะเป็นคนที่มีลักษณะของความสุข,ขุมอยู่แต่ถ้าว่าใครมีความรู้น้อยมีอำนาจน้อย ก็ย่อมที่จะอยากแสดงในสิ่งที่ตนมีเพื่อให้คนอื่นเห็นว่าตนมีแยะอะไรต่างๆในทำานองนั้นจากจุดน,นี้จึงเชื่อเห็นว่าแม่สัตว์บางชนิดที่เราสร้างมาเรามองว่ามันมีพิษแต่ในขณะเดียวกันในมุมอื่นมุมมองอื่นเราพบถึงประโยชน์อย่างน้อยๆก็เป็นอุทาหรณ์ให้เราได้ศึกษาจากงูและก็จากแมลงป่องดังได้กล่าวแล้วในตอนตอน้น ผมได้นำเอาเรื่องนี้มาพูดก็เพียงเพื่อที่จะเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่าวิธีการสร้างกำแพงปกป้องชัยตอนซึ่งชัยตอนโดยภาพรวมก็คือสิ่งต่างๆที่สร้างความไม่สบายใจให้เกิดขึ้นแก่เราหะดิษของท่านนาบีบทหนึ่งกล่าวเาไว้ว่าา้าอิลารสูลิลลาฮิสัลลัลลอฮุวะลัยวะสัลลัมฟะกอลยาอัลลัลลอฮ มีคนมาหาท่านนบีมุฮัมหมัดสลลัลว่อะัยฮิวสลัมแล้วก็มาพูดกับท่านนบีว่าเมื่อวานเนี่ยเมื่อตอนเย็นวานเนี่ยมแมลงป่องทะเลรายได้กัดฉันก็แปลได้ความว่ามีอาการปวดแล้วก็มาปรารถกับท่านนบีถึงการที่ตัวเองถูกแมลงป่องกัดต่อยท่านนบีจึงกล่าวว่าหากท่านจะได้กล่าวในตอนเย็นเย็น ก่อนพระที่จะตกดินว่าอูซ ah ah ุบิะลิมาติลลาฮิตามาตมินชาริมาคอลักถ้าเรากล่าวดูอาบทนี้ออูซ ah ah ุบิะลิมาติลลาฮิตามาติมินชาริมาคอลักซึ่งมีใจความสรุปว่าขอปกป้องโดยพระวาจาแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวาตาลาอันสมบูรณ์ขอปกป้องให้ได้คาดแค้วจากความชั่วชา้าหรือสิ่งไม่ดีไม่งามต่างๆที่พระองค์ได้ทรงสร้าง ท่านนาบีได้บอกว่าถ้าใครก็ตามกล่าวดูอากล่าวบทขอพรบทนี้ในตอนเย็นเขาจะได้รับความปลอดภัยลำต่อตุต๊กแกเขาจะรับการปลอดภยัยไม่ใช่หมายความแต่เพียงความปลอดภัยที่จะได้รับนั้นจากการต่อยกัดของแมลงป่องจากการกัดต่อยของสัตว์ร,ร้ายเท่านั้นแต่หมายถึงชีวิตของเราจะอยู่ในภาวะปลอดภัยตลอดคืนวันนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นกำแพง จากท่านนาบีสอนให้เราได้รู้ถึงวิธีการปกป้องชัยตอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งชัยตอนที่ว่านี้ก็คือสัตว์ร้ายท่านทั้งหลายที่เคารพครับนอกเหนือไปจากวิธีการดังกล่าวแล้วเพื่อให้เราได้มีโอกาสาร,รับรู้เรื่องราวที่ที่เร่งรัดที่สามารถนําเอาไปใช้นําเอาไปดําเนินการนําเอาไปบริหารชีวิตของเราเพื่อให้เกิดแต่ความสุขได้ก็อยากจะได้ก้าวเข้าไปสู่ รายละเอียดของกำแพงอีกกำแพงหนึ่งนั่นก็คือกำแพงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลักษณะเดียวกันนั่นก็คือปกป้องชายตอนท่านนาบีมุฮัมมัดสุลลัาาลลอฮุอะลัยฮะสซลลัมได้กล่าวว่ามามินอับดินยากูลูฟีซอบาฮิกุลเลียวมินวามาซาอินไม่มีเบาคนใดที่จะกล่าวในตอนเช้าและตอนเย็นเย็นของทุกวัน กล่าวว่าบิสมิลลาฮิลลาฮิลาอมัลอมะอัสมิฮิชัยอุนฟิลอาร์ดิวะลาฟิสซามะวะฮุวะซามิอุนอาลิมกล่าวอย่างเนี้สามครั้งไม่มีสิ่งใดๆไม่เพียงแต่เฉพาะแมะลงป่องงูที่มีพิษสัตว์ที่มีพิษเสือสิงกระทิงแรกหรืออะไรก็ตามทีที่จะมาหักเหที่จะมาสร้างอันตรายให้เกิดขึ้นแก่ตัวผู้ที่อ่านดูอาบทนี้ บิสมิลลาฮิลลาฮิลาอัดุรุมัซมิฮิชยอุนฟิลอาร์ดวะลาฟิสสามะวะฮุวะซามิอุนอะลิท่านทั้งหลายที่เคารพครับนั่นก็เป็น h ะด i ษของท่านนบ,บีอีกบทหนึ่งที่ให้คำแนะนำแก่เราว่าต่อการที่เราอยากจะได้ความสุขอยากจะมีความสุขในโลกนี้อยู่ในภาวะปลอดความทุกข์ในโลกนี้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่บ้านของเราเราจะอยู่ที่มัสยิด เราจะอยู่ที่นอกบ้านเราย่อมที่จะให้ความมั่นใจแก่ตัวเราโดยรับเอาคำสอนของพระศาสดาที่บอกว่าใครก็ตามอ่านหรือกล่าวบทขอพอรบทนี้บิสมิลลาฮิะหิลาย,ยุดุรุมาสมิฮิใชอุนฟิลอารดิวาลาฟิสมะวะหุวาวสมิอุนอาลิมจะไม่มีสิ่งใดสร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่เราโดยเด็ดขาด คำว่าสิ่งใดตรงนี้ก็แปลได้ความว่าไม่เพียงแต่เฉพาะแมลงสัตว์กัดต่อยเท่านั้นมนุษย์ที่จะคิดทำร้ายเราคนชั่วที่จะคิดลักคิดขโมยเราหรือผู้ที่ไม่ปรารถนาดีที่จะคอยจ้องทำร้ายรังแกเราบุคคลต่างๆเหล่านี้จะรับการคุ้มครองเราจะรับการคุ้มครองจะรับการปกป้องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตาลาท่านท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ถ้าหากเราจะมองกันดูเพื่อสร้างสรรค์ชีวิตที่ดีสร้างสรรค์ชีวิตที่มีความสุขให้เกิดขึ้นแก่ตัวเราเราน่าจะได้มองว่าชีวิตในแต่ละวันซึ่งแต่ละคนมีกันอยู่ด้วยกันทั้งหมด24ชั่วโมงนี้เราอยู่กันตรงไหนอันเป็นสถานที่ที่แน่นอนแล้วก็มีระยะเวลาอันยาวพอสมควรที่ห้องนอนของเราทุกคน ต้องพักผ่อนหลับนอนวันหนึ่งหนึ่งหกชั่วโมงถึงแปดชั่วโมงสถานที่ตรงนั้นก็ไม่ควรที่จะเป็นสถานที่ซึ่งเปรียบประดุจโรงแรมหรือสถานที่ขับร้องเพลงคาราโอเกะหรือสถานที่ที่มีนิทรรศการฝาผนังที่มีภาพโป้ภาพเปื่อยภาพนุดท่านทั้งหลายครับบรรยากาศในห้องนอนซึ่งเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่กันตรงนั้นอันเป็นชีวิตที่ถ้าหากจะดูกันในรายละเอียดแล้วเราก็จะพบว่าเราเกือบที่จะหมด หมดหมดโอกาสต่อการที่เราจะปกป้องพยันตรายต่างๆเพราะเรานอนหลับเป็นที่ที่เรานอนแมลงป่องอาจจะมากัดมาต่อยเรางูร้ายอาจจะมากล่นพิษกัดเราหรือขโมยผู้ไม่หวังดีอาจจะเข้ามาทำร้ายร่างกายฉกช,ชิงทรัพย์สินของเราซึ่งในตอนนั้นเราหลับอยู่ ท่านทั้งหลายครับการที่เราจะปกป้องการที่เราจะมีความพร้อมต่อการที่จะหลีกหนีหรือปกป้องพยันตรายนั้นก็คือในตอนที่เราไม่ได้ลับดังนั้นเมื่อเรามาบริหารมาพิจารณาจึงวันเวลาซึ่งแต่ละคนมีกันทุกคน24ชั่วโมงดูว่าเวลาไหนเป็นเวลาที่เราอ่อนที่สุดเป็นเวลาที่เรามีความพร้อมต่อการที่จะผลักดันหลีกหนีสิ่งที่เราไม่พึงปรารถนามากที่สุดแน่นอนที่สุดคือเวลาที่เรานอน เวลาที่เรานอนตรงนั้นก็ควรอย่างยิ่งก่อนจะนอนเราควรจะได้ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานาอูวตาตาอลาพระศาสดาคเคยบอกกับพนงางไอชะว่าก่อนจะนอนไอชะเธอจงอ่านคุราอานสักจบหนึง่งก่อนจะนอนเธอไปทำพัดีซะก่อนก่อนไปนอนเธอจะต้องสร้างความมั่นใจว่าเธอเป็นผู้ที่ทุกคนในโลกนี้เขารักเสียก่อนสามสี่ประการนี้ที่ท่านรสุรุลอลได้บอกให้พหนงางไอชะก็ทำก่อนนอน ท่านทั้งหลายครับพระนางไอชาได้ถามท่านรสุรลฮ์ว,ว่าโอ้ท่านรสุรลฮ์ถ้าหาว่าก่อนจะนอนฉันต้องต้องไปทําพอดีซะก่อนถ้าก่อนจะนอนฉันจะต้องอ่านอัลกุรอานก่อนถ้าก่อนจะนอนฉันจะต้องมีความมั่นใจก่อนว่าคนทุกคนเขารักฉันถ้าอย่างนี้ฉันคงไม่มีโอกาสได้นอนแน่นอนได้รับคําตอบจากนบีว,ว่าไม่ใช่หมายความว่าต้องอ่านอัลกุรอานทั้งเล่มจริงๆทั้งจบจริงๆให้อ่านกุลฮวนล้อหอะฮัด อัลลอฮุซามัดลัมยาลิดวะลัมยูลัดวะลัมยาคุลลาหูกุฟวนสามครั้งจะได้พระลานิสงได้ผลบุญเหมือนกับการอ่านอัลกุรอานหนึ่งจบให้กล่าวให้ขอดุอาให้ทำสิ่งที่ดีที่งามให้ขอดุอาจจะอัลลอฮฺสุบฮานหัวตาลาให้พระองค์ได้ทรงอภัยทรงมีความรักแก่ผู้คนทั้งหลายแก่พี่น้องมุสลิม เพียงแค่ตรงนี้เราช่วยขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้แก่พี่น้องมุสลิมได้รับความรักจากอัลลอฮ์ให้แก่พี่น้องมุสลิมได้รับการอภัยจากอัลลอฮ์เพียงอย่างนี้ใครเขารู้เขาก็รักเราอะไรต่างๆในทํานองน,นี้นั่นคือการเตรียมการเพื่อที่จะเข้าสู่การรับหล,ลับนอนหรือในนการการพักผ่อนท่านทั้งหลายครับอัลลอฮ์จะคุ่มครองเราในตรงนั้นในตอนที่เรานอนนั้นคือเวลาที่เราพักผ่อน ตาเราไม่เห็นอะไรหูเราก็จะไม่สามารถฟังอะไรได้ในลักษณะที่เราเคยฟังอย่างเป็นปกติในตอนที่เราตื่นจากนอนประสาทสัมผัสทุกส่วนของเราก็ต้องการพักผ่อนมันจึงสงบนิ่งเหมือนกับมันไม่พร้อมต่อการที่จะรับรู้ภาวะปกติท่านทั้งหลายครับมันจึงเป็นโอกาสที่ศัตรูจะจู่โจมเข้ามาบดขยี้เราโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งชยัชยชตอนหรือศัตรูอย่างเช่นชตอน ไม่มีทางใดที่เราจะสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นแก่ตัวเราว่าตรงนั้นตรงเวลาที่เราจะพักผ่อนในห้องนอนของเรา <S <S เพื่อที่จะให้เราได้เกิดความมั่นใจว่าเราปลอดชัยตอนเราจะได้รับการพักผ่อนเพื่อที่จะตื่นขึ้นมาทําอามัลอิบาดัตไม่มีอะไรที่จะสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นแก่เราได้ไม่มีวิธีการใดไม่ว่าบ้านของเราเราจะมีเหล็กดัดมีมุ้งลวดมียามคุ้มกัน มีอะไรต่อมี่อะไรสารพัดสารเพดแต่ถ้าหากว่าคนเหล่านั้นเกิดเผลอและว,วลนนี้อาวุธเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะงัดในการที่จะแงะในการที่จะเป่าเหล็กทั้งดุ้นให้มันกระจุยหลุดออกไปแล้วเขาก็ลอดตัวเข้ามาแม้แต่กระทั่งธออนาคารภู้ไม่หวังดีหรือว่าโจรขโมยก็ยังสามารถเจาะเข้าไป แล้วก็ดึงเอาทรัพย์สินในคลังในเซฟของธนาคารออกมาใช้ได้ซึ่งก็มีข่าวออกมามากมายเลยทีเดียวในวันนี้ในยุคนี้ท่านทั้งหลายที่เคารพกันเพื่อความปลอดภัยให้ตัวเราคลาดแล้วจับใส่ตอไม่มีทางใดที่จะดีไปกว่าการทําให้ตัวเราเองได้รับความรักจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮุวะตาลาแล้วเราก็ขอจากอัลลอฮฺให้พระองค์ได้ทรงปกป้องเราอย่างน้อยๆขออะไรไม่เป็นก็กล่าวคําว่าอัลลอฮฺบิลลาฮิมีนัชชัยตอหรอจี ฉันขอปกป้องจอากอัลลอฮ์ให้ตัวฉันเองนี่คลาดแคล้วปลอดภัยจากชัยตอนมานร้ายเพียงแค่นี้เราก็จะรับการปกป้องจอากอัลลอฮ์แล้วแต่ปัญหาสําคัญที่เราพึงตรหนักก็คือมิได้หมายความว่าทุกคนที่กล่าวคําเนี้ยทุกคนจะรับการปลอดภยัยหรือจะรับความปลอดภัยจากอิทธิพลของมารายชัยตอนมีความจําเป็นหรือเกินที่เราจะต้องทําตัวของเราให้เป็นที่รักของพระเป็นเจ้า พระองค์ใช้อะไรพระองค์แนะนําอะไรพระองค์สอนอะไรพระองค์ต้องการอย่างไรเราจะต้องทําในสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ได้ทําเพื่อพระองค์แต่ทําเพื่อตัวเราเองเราทําเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะหฺวาตาละประโยชน์ได้แก่ตัวเราเองเมื่อทําไปแล้วพระองค์ก็จะรับรู้ว่าเราเป็นผู้ที่รักใคร่พระองค์จริงพระองค์ก็จะหยิบยื่นความรักนั้นให้แก่เราเมื่อใครก็ตามได้รับความรัก ได้รับการหยิบยื่นความรักจากอัลลอฮฺซุบฮานอหัวตาลาแล้วเขาคนนั้นจะเป็นคนที่รับการคุ้มครองเป็นความจริงที่เราต้องยอมรับว่าใครก็ตามเขาชอบเราเนี่ยเขาอยากจะอยู่ใกล้ชิดเราเขาอยากจะดูแลเราเขาอยากจะให้โอกาสให้ความสุขแก่เราเมื่อเขาใกล้ชิดเราเมื่อเขาชอบเราเขาจะใกล้ชิดเราเขาจะชอบเราเขาจะช่วยเหลือเราเขาจะทำทุกอย่าง เพื่อให้ความใกล้ชิดและความรักความเสน่หาของเขาที่มีต่อเราได้รับความชื่นมื่นได้รับความอิ่มเอิบท่านทั้งหลายครับเพียงแค่เราทําให้เราเป็นที่รักขององค์เราไม่จําเป็นต้องขออะไรเลยพระองค์รู้ดีว่าคนที่รักพระองค์ต้องการอะไรพระองค์รู้จักตัวเรารู้จักความต้องการของเรามากกว่าตัวเราเองรู้จักมากกว่าใครก็ตามที่เขาว่าเขารักเรา รู้จักว่าเราควรจะมีอะไรควรจะได้อะไรควรจะขออะไรท่านทั้งหลายที่ขอรพครับตะวะกกันอาลัมบอทำให้ดีที่สุดเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ชีวิตของเราแล้วก็ใช้ความพยายามในสิ่งที่เราเลือกนั้นให้เต็มความสามารถเพียงแค่นี้แหละครับชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่ปลอดใยตอนตกลงสรุปความได้ว่าวันนี้เราได้คุยกันถึงเรื่องการสร้างกำแพงปกป้อง สิ่งที่เราไม่พึงปรารถนาในประการแรกก็คือในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิงสารสาัตว์หรือ,มอแมลงพิษกัดต่อยเราสามารถที่จะขอดุอาด้วยกับคําขออุูซูบิกะลิมาติลาฮิตามตมินชัริมาคอลักและต่อการที่เราจะให้ตัวเราเองปลอดมีความสะดวกสบายมีความสุขในยามที่เรานอนพักผ่อนซึ่งเป็นเวลาที่เราจะได้ พักผ่อนกันอย่างเต็มที่ทั้งในด้านของสังขารและในด้านของวิญญาณเพื่อความปลอดภัยเพราะในช่วงตรงนั้นเป็นช่วงซึ่งเรามีอิทธิพลต่อการที่จะปกป้องอะไรต่อมีอะไรน้อยมากเนื่องจากเราต้องการที่จะให้แม้แต่ประสาทสัมผัสของเราได้มีโอกาสพักผ่อนเราก็ขอดูอาอกันตรงนั้นด้วยกับคําขอที่ว่าบิสมิลลาฮิลลาะหิลาอิยัดุลรูมัสมิฮิชาอฟิลอาร์ดิวะลาฟิสซามะวะฮุสซามีอุนาลีมเพียงแค่นี้ชีวิตของเรา ก็จะปลอดภัยในทุกจังหวะแห่งชีวิตพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับขอความสุขสวัสดีความกรุณาปราณีจากองค์พระผู้เป็นเจ้าจงประสบแด่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันวัสลามัลัยกุมอัลลอฮมะตุลลอฮวอัะบรากะ